มันจบลงแล้วล่ะดีมันยังไม่จบลงหรอกมันแลบกันจอนเมื่อกี้คือบอยเฟนพุ่งออกมาแาพี่ใช่ไหมเดี๋ยวมีน้องเพอร์ตี้ด้วยยังชอบเลยเอาคำับก๊าับามาใสับกกา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอัลมอนบอลนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night ฝังกินกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมาเป็นคลิปรวมพลคนไทยอีกครั้งนะครับซึ่งพี่ได้ทําการรวมมาทั้งหมด3ามอดของคนไทยนะฮะอ่ามอดแรกอย่างที่น้องๆได้เห็นกันในหน้าจอนี้นะครับนั่นก็คือมอดอส SS k a r ร่นั่นเองครับอ่ามาจาก Undertale นะครับแล้วก็มอดที่2นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกับ VS กับอัลมอนบอลนะฮะขอบคุณแฟนๆที่ทําขึ้นมา,มามากๆเลยนะฮะแล้วก็มอดสุดท้ายนะฮะเป็นมอดไมะะ่เฮ้ยเอมอ็ะ มีจนได้นะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในมดที่3นะฮะสำหรับอันนั้นนะแต่อันนี้เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะครับมามาดูกัน SS c a r a เป็นยังไงก่อนที่เราจะไปลุยกันนะฮะเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูที่สตอรี่หมดกันเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ เจ๋งเ่ยหน้านี้ก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะเออทำได้ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูระดับฮาร์ดกันก่อนเลยนะครับวิกมีดของคาร่าใช่ไหมไปไปดูกันเฮ้ยหน้าโหลดดิ้งก็เจ๋งเอาอ่ะ JTS Channel ทำอาร์ตดีไซน์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแอนิเมชั่นเอ้ยมมันจบลงแล้วล่ะดีบมันยังไม่จบลงหรอกมาเล็กันก่อน เฮ้ยทำดีนะชอบมากเลยอ่ะสวยดีเฮ <IT ral ended> ้ยเจ๋งเฮ้ยชอบอ่ะชอบตอนกดลูกศรขวานะมีมีดลอยๆอยขึ้นมา้วยเอ๊ะไหเฮ้วางลูกศรดีจังกดสนุกดีนะเฮ้ยมีแบบหลบด้วยนะเขาโจมตีเราใช่ไหม ทับท่าเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่ให้ดูที่ท้ายมอสนะฮะเอเอเฮ้ยตกใจทำดีจังเลยเฮ้ยเจ๋งเออมาโอ้ถือว่าโหดใช้ได้นะฮะค่อนข้างควรสายตามากเลยนะเฮ้ย Hey, ตกใจหมดเลยอยู ained, chilly, ่ดีๆลูกศรก็ข like. ึ้นไปเออมาโอ้โหเกือบเกือบหลุดแต่หลุดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรมหมเออไหม ทำดีมากเลยชอบนะเออมาเหมบเพลงแนนดีด้วยไอคอนก็ทำได้ดีนะฮะออกแบบตัวละครเจ๋งดีเพลงอย่างมันเลยเอเอแม่เฮ้ยเฮ้ยเอาดีแล้เยจริงจ๋งเ,เออ วัดฝีมือเด็กใครไม่แพ้ชาติใดในโลกโลโลกเดี๋ยวนะไม่ก่เกิดเลยขึ้นมองไม่ทัน <laughs> เออให้ดูฉากตายกันก่อนเลยนะครับเออฉากตายก็เปลี่ยนนะเจ๋งดีน่ารักดีนะฮะได้กลิ่นอายของอันเดอร์เทลดีนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะตัดไปตรงจุดที่พี่ตายนะฮะมาไปดูกันไอ <laughs> ้ลูกศรพิเศษนี่แทมพลาดเลยตั้แต่ตัวเดียวใช่ไหม ต้องตั้งสติด,ดีๆนะครับไม่งั้นนะยพลาดทีเดียวตายเ,ยเอาอ่ะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะทีมเด็กไทยเนี่ยฝีมือสุดๆอื้หไอ<ห>้มีดสีแดงนี่มันวนสายตาดีจร <ๆ S 1> <ๆ S 2> ิงๆหือมีเปอร์เซ็นต์พลาดสูงมาก เออไดงอยู่ได้อยู่อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมถือว่าโหดใช้ได้นะครับเพลงนี้เพราะว่าพลาดตัวเดียวนี่คือตายเลยนะต้กสอนแปลกๆถมกว่าเป็นมดคาร่าจริงๆเฮ้ยเออเอาว่า bad ending เฮ้ยมีฉากจบหลายแบบเหรอเดี๋ยวพี่จะใส่ฉากจบให้ดูนะฮะ อย่างหลอนเอว่าทำได้ดีมากๆ <g ül> เลยฮะสำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ฉากจบแบบที่สองมาให้ดูนะครับนะไปดูกันเอออืมอะไรช็อกโ<ะ>กแลตเหรอเฮ้ยน่ารัก g o o เอนดิ้งเอาอะชื่อเพลงเขามีชื่อว่า Devil l o v <venir> วเ i ีนะฮะเออถือว,ว่าทำได้ดีมากๆเลยนะพี่ชอบนะเวอร์ชันนี้เจ๋งดีเก่งะ่ะเออเด็กไทยไม่แพ้าชาติใดในโลกจริงๆนะครับเออสนุกมากเลย เอ,อ้าลำบอแรกก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ม็ดต่อไปกันเลยนะครับมา อาล้ครับผมอันนี้เราก็ไม่อยู่กันในม็อดที่มีชื่อว่า VS กับ,บ AMB หรือว่าพี่พลอัลมอนด์บอลนั่นเองครับอ่าก็เป็นอีกม็อดหนึ่งที่มีน้องๆทํามาให้พี่พลอัลมอนด์บอลนะฮะมาเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูนะครับเอ้ยหน้านี้เจ๋งไงมีการเอาโลโก้พี่มาดัดแปลงแล้วก็เป็นสไตล์ของ Friday Night f u n k i n นะฮะอ่าขอบคุณมากเลยนะครับมาเจ้าหัวเห็ดมาแล้วขึ้นลาด้วยไปดูกันเอ้ยแม้แต่หน้านี้ด้านหลังเขาก็มีการเปลี่ยนฉากให้ใหม่นะเห็น้ามเป็นบอยเฟรนด์กับพี่พลอัลมอนด์บอลนะฮะน่ารักด แม่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่สตอรี่หมดแล้วก็มาที่วีค A กันเลยนะครับวี a อัลม d นบอลด่าน A M B นะฮะแม่ไปดูกันมีแอนิเมชันด้วย <c oughs> เมื่อกี้คือบอยเฟนพุ่งออกมาแ <c oughs> าพี่ใช่ไหม <c oughs> เดี๋ยวมีน้องเพอร์ตี้ด้วย <c oughs> ยังชอบเลยมีน้องเพอร์ตี้ด้วยอะ่ะน้องแหมพี่นะฮะแหมปอมเอาว่ะ เอ้โอ,โอ,โอลูกสอนดำๆเพียบเลยเออตั้งสติแป,ป๊บเออท่าอย่างที่เลยเนยแม่เอ้ยทำดีอ่ะ mời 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 โอเคมีเขียนตอนท้ายด้วยลูกศรสีดําเขียนเป็น A M B นะครับเอ้ยทําได้ดีมากๆเลยเอาละครับแล้วนอกจากนี้เขายังมีใส่เพลงโบนัสมาถึง2เพลงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปเ,เข้าในฟรีเพลงกันเลยนะฮะสำหรับมดนี้แล้วดูดีครับ มีอ้าของแท้งแมนด้วยนะคือยังไงอ่ะอันนี้เป็นอ้าอัลมอนบอลเหรอ <laughs> แล้วก็มีมโนโครมเวอร์ชั่นอัลมอนบอลด้วยนะฮะเอาอ่าจะจัดเต็มจริงๆนะมดนี้สุดยอดมากเลยครับมาเดี๋ยว <laughs> เราไปเริ่มจากแท้งแมนอ้อาอัลมอนบอลกันก่อนนะฮะมาเฮ้ยพี่พลอัลมอนบอลใส่หัวแท้งแมนว่ะกลายเป็นอ้อาอัลมอนบอลใช่ไหมมาเฮ้ยเ <laughs> มื<า>่ <laughs> อกี้ เอาหน้าพี่ตอนหน้าพี่เหวอนี่วะแล้วดูไอคอนหน้ากากแตกแต่มีมีตอนพี่กรีดด้วยน้องเอาแฮมเลยมีอีกไหมมันจะมีตอนร้องเออใช่ไหมมาเข้ใเาใจคำมาอีกป่ะ เออมันเป็นแม่ตอนที่พี่แบบทำแม่อึ้งๆนี่แหละยใช่ไหมดูดิโอ้ยสายแกงเพียบเลยเออเดี๋ยวนะแล้วมอโดโกรมันก็มีฉากจำสแกนดีกว่ามอโดโกรมจะมีอะไรไหมเนี่ยเออ เข้าใจทำมากเลยนะได้่ไหมเป็นเสียงพี่จริงๆด้วยเออเอาเสียงพี่มาใส่นะเอา่ะเออซอรพรส์ดิอันนี้โมโนโครมเนะีะเดี๋ยวเราไปดูถ้าทำหน้าเพอร์ตี้ตกใจนี่แฮรเลยนะเฮ้ยพี่พลเอามอนบอลในเวอร์ชั่นโมโนโครมเลยฮะเออเอเอเข้าใจทำนะมีหัวเห็ดด้วย เอ๊ะแม่ในขอดูหน่อยเราลองจำสเกลได้ไหแ่เอะเข้าใจทำเสียงเลไปเออ จำสแกนแล้วนะครับระวังไหมถ้าแบบนี้เดี๋ยวน้องๆที่ดูคลิปนี้พี่พลก็ไปเข้าฝันหรอกเอาแน่าพี่แล้วเต็มจอเลยเฮ้ยมาเฮ้ เอาวะเป็นแม่ตอนพี่ตกใจนี่แหละใช่ไหมจำสะเกตเอเอทั้งหมดพี่ไม่ไหวละ เกันเกินดูดิแน่ตอนเหวอเอาแน่แบบหล่อมาไม่ได้นะฮะเอมเอาไเี้ย yeah. ได้ว่ะได้ว่ะแล้วถ้าสังเกตเสียงตอนจำสแกดีๆมันเป็นเสียงตอนพี่กีดนี่แน่ใช่ไหม โอ้ยไม่ไหวแล้วมดนี้เอ่อก็ขำๆกันไปนะครับสำหรับมดพี่พลเอามดบอลนะฮะขอบคุณสำหรับการทำมดนี้มามากเลยเออเอาแฮมากเลยนะเอาแล้วครับผมก็ถือว่าทาได้ดีมากๆเลยนะพี่ชอบนะโดยเฉพาะมีน้องเพอร์ตี้อยู่ด้านหลังเน่ยน่ารักมากเลยเอ่อเพลงก็มันดีนะครับแล้วก็กดยากนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งมดที่ท้าทายจะได้เลยนะเอาไว้ฝึกแบบหลบลูกศรสีดําได้ดีนะฮะแยกสติให้ดีกันนะครับเวลาเล่นมดนี้นะอันนี้มดที่2ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูไม uh huh mm m เม um ็เนสมดที่3กันเลยนะครับไปเอาล่ะครับอันนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Friday n i g h นฟังกิน VS กับ My m a d n e เกันแล้วนะฮะหรือ MMN นะฮะเอาเอ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เป็นฝีมือของเด็กไทยเหมือนกันนะฮะน่าสนใจมากๆเลยมดนี้มีน้องๆขอมาเยอะมากๆนะมดนี้เอาล่ะเดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูนะฮะเนสทริกโตรเดี๋ยวมีโทรมาเกี่ยวข้องด้วยเหรอเราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าตัว M นะฮะ m ม d n e นใช่ไหมมาไปดูกัน เอยเอาตัวละครจากเกมของเมดเนชใช่ไหมเดี๋ยวทำไมลูกสอนยากจังเ้าพอเข้ามาด้าพอเขามาใส่ด้วเออ คือที่เงี้ยไม่ใช่อะไรพยายามฟังเขาอยู่ไงโอ้ลูกศรท้าทายมากนะพูดอะไรอ่ะ ถือว่ายังกดพอได้อยู่เนม่ยเออพูดอะไรองไม่ได้อกเหรอใช่ป่ะ แต่ก็เข้าใจทำนะเอาต RIGHT. ัวละครจากเกมของ m ม Men ม้นมาทำใช่ไหมเออแฮ่ดิ แล้วก็เอาเสียงของเขามาใช้ป้าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็เอามาให้ดูเป็นแบบอ่ะสนุกสนุกนะครับถือว่าเป็นแอนน่ารักดีนะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลอ,อัลมอนบอลน,นะฮะสำหรับคลิปลมพลคนไทยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหมา่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลข,ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวไาเดี๋ยวเจอรัสรน,นส